ตลอดค่ะ เออ บ่ได้แอมดอกเด้ออยู่ไกลปานนี่ เพื่ออ่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ เฮ้ มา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  มา มา อิ ว บ่กล้าบ่กล้าเจอพ่อเลิ่นนะพ่อเลิ่นอยู่นี่นะ เพื่อน บัดหยอกลูกสาวเขาละหยอกได้ <laughs> เราต้องอยู่ห่างๆก่อนนะคะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอออยากไปหาพี่นั่น อย่านะ ช่วงนี้ช่วงนั่นนั่นนั่นจะดึงดอกไม้เขา ช่วงนี้โรคกำลังเริ่มระบาดอีกแล้วนะคะเราต้อง เว้นระยะห่างอย่างนี้ก่อนนะคะนี่ เฮ้ยเฮ้ยอยากออกไปหาพี่ค่ะเฮ้ยพี่ปีพี่ปีมาเอาผมไปนี่เพื่อด่าเพื่อด่าเฮ้ย มาหนีมาหนีมาหนีแม่ซอยดาว ดาว ดาวมาหนีเร็วเร็ว มาแม่ซอยเฮ้ย จักกิ้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาผมจะไปหาพี่ปี เอาเอิญพ่อวะเอิญพ่อเลิ่นมาซอยวะ เอา เอิญพ่อเลิ่นมาก่อน จังสิได้ไปหาพี่ปีเด้อเออ ฮิ งัดงัดงัดเอา เอางัดงัดงัดเด้งเร็วเร็วเร็ว อ่ะเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อนครับไม่งั้นไม่ให้ไปนะ หมูดาวครับ ปีปีเฮามาเลาะมาหยั่ว โอ้โอ้โอ้ดากนั่งแล้วนั่นนั่นนั่นเอาตูดนั่งแล้วนุ่นนุ่น โอ้ยเฮ็ดจังใดเอาอุ้ยจับมือหน่อยกัน
อุ้ยแล้วมาจับสั่งมาให้หนังแล้วบ่เอา
<laughs>
ย่าลูกชายขอยเฮ็ดสิ
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกสาวขอยไปเฮ็ดแท้ลูกชายขอยไปเฮ็ดแท้บ่ ลูกชายขอยหยอกกันสิดอกอย่าเสียตัวมัน
ย่านเสียตัวย่านพอเลิ่นบ่มีค่าดองให้
แพงนะปีใหม่
เฮ้ยเฮ้ยมุ่นโน่นโน่นพี่ปีมาเร็ว พี่ปีมาเร็ว โอ้แม่ให้มาเล่นอยู่อุ้ย พุ่นน่ะแม่ให้พี่ปีมาแล้วอุ้ย เครียดตีเครียดว่าพอพี่ปีบ่พาพี่ปีเขามาอืม นานลูกสาวเขาเขามาปุ๊บก็เอาเขาโลดเนาะ เออพี่ปีย่างหนีล่ะฮิว ฮิวเออระวังเด้อพ่อ บ่ได้หยอกลูกสาวเขาสิไปหยอกพ่อเขาตี นั่นนั่นเอ้ พี่ปีเขาหลอกซื่อเขาก็คิดหอดบักหลาคือเก่านั่นล่ะ พี่มาเล่นน้ำกับอย่าหยอกพี่แห้งหลาย ดาวนั่น นี่ ปีปีปีมานี่ปี ปีปีมานี่ เฮ้ย นั่น
มา มาเร็วมาเร็ว ใส่ตัวล่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาจกออกมา
หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน หวัดดีสวยๆรอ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 กัน อุ้ยพี่ปีรักกินยังนั่นพี่ปี แตงบ่ได้ล่างเอาเอาในถุงผ้าน่ะ
มา
ผู้นำว่าท่านได้เฮ็ดหยังล่างเอา
มามา
พอมึง ง่ายเพิ่นที่เดือนออกมา
เจ้าเจ้า โอ้ดมตูดเขาติขี้นอนเขาแห้งอืม นั่นนั่นนั่น นั่นพ่อลองเอาปีใหม่ออกไปเบิ้งสิเป็นจังใด
มามามา
เออลองเอาปีใหม่ออกไปเบิ้ง
มา
สิเป็นจังใดเอา เออ
ตายพอแล้ว
เออพี่ปีไปแล้วเป็นไงล่ะ
มามามา
เป็นไงล่ะ
นอนนอนนอน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เครียดแล้วเครียดแล้ว
มดแดงอุ้ยไปนอนยังไปมดแดง
เฮ้ยเฮ้ย เครียดเครียดเครียด
เอา
เออเขาเอาพี่ปีไปแล้วนี่ อ่า เอาเอา เฮ้ย
อ่านอนก็พอข้าวนอนเล่น
ดูดูค่ะดูดู โอ้อ่อนให้พี่เขาไปหานู่น
มดแดงก็เลย มดแดงที่กัดมาพี่โอ้ยไปนอนในคนมดแดง
<laughs> มักนอนหมองควยมดแดงไงมองบ่มีควยมดแดงละบ่นอนเนาะ เออ
มดแดงไปเด็กเต้น
หาให้มดแดงเกาให้ละวะ ตีสิให้มดแดงเกาให้ เอ้ยด่ะอุ้ยน่ะอุ้ยอุ้ยอ่ะอ่ะเล่นอ่ะ เขาหยอกแห้งปันใดกะตาอันนี้เขาอยู่ หยอกแห้งปันใดกะตาไปหาเขาอยู่ หักเขาแห้งหลาย คุณ
หนูทำอะไรครับ ฮะ
ตาหน่อยสิงแนมอยู่เด้อ
ทำอะไรลูกสาวพ่อนะ
เออ นั่น
ฮะ ฮะ
<laughs> ดาวเอ้ย
เป็นแมคโครหรือเป็นรถไถน่ะ เป็นรถดันน่ะ
เอ้าเอ้า เออ นั่น นั่น ทำท่าให้ให้เบิ่ง
อ่าอ่านี่พ่อเสียดาย
เออเออ อยู่บ้านใกล้กับน้องมิ่งมงคลนะคะนี่น้องมิ่งมงคลสงสัยน้ำลายพี่ดาวไหลไปหาน้องมิ่งมงคลแน่ๆเลย ติดเชื้อกันแล้วขนาดตัวแค่เนี้ย ดาว มานี่ มานี่เบิ้งเร็วๆเร็วๆ อืม คักเนาะเจ้า คู่เอกเลยตัวนี้อ่าอ่าอ่าฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายน้ำเงินเราหนีอย่างเดียว ฝ่ายแดงลุกอย่างเดียวพูนพูนพูนลูกสาวรักกินหยังมาตั้งแต่ล่าง เออ เออ พูนพูนพูนเอาออกไปนอนดินทรายเลยเออเออ มา นั่นนั่นเอา เฮ็ดลูกสาวเขาบ่ได้มาหา องครักษ์เขา หันตูดมาหยัง ฮะ อันพี่ปีนี่ก็ข้านข้านไปหาน้องนี่พุ่น มักให้น้องหยอกแห้งๆเด้พุ่นนี่เออนั่นเออนั่นเอาแต่พ่อมือถึงกันกับพ่อเออนั่น นั่นเป็นบ่าหมูแล้วนั่น <laughs> บ่าหมูแล้ว <laughs> ว้า ว้า บ่าหมูแล้ว พี่หนีแล้ว อ่า หยอกลูกสาวเขาแห้งนั่นนั่น พุ่น อันนี้กะ ให้เล่นผู้เดียวบ่อยากเล่นอีกเด้พุ่น อืม มัน รักกันแต่แรกๆมาเจอนะคะ นั่น อืม เสียงฝนลงเม็ดบ่ ฝนลงเม็ดหรือว่าสันไทยดีด
พอจะพาไปตรงนี้รั้วกั้นก่อน
เออไปเลยทีนี้โอ้ยดึงหางเขาไว้กับพวง อ่า
อย่าไปเล่นน้ำคนขี้ดื้อ
จะมาหาเจ้าด้านะคะนี่เจ้าด้าก็เดินหนี
อย่าไปเล่นน้ำคนขี้ดื้อ
เออพ่อเลื่อนบอกบ่ให้เล่นน้ำแล้ว
ต้องมีรั้วกั้นปีใหม่อย่าไปต้องไปเล่นน้ำเลย
เราต้องมีที่กำบัง พูน
คนขี้ดื้ออย่าไปเล่นน้ำ
เออไปได้แต่มือแล้วบัดนี้เออ
ดาวขี้ดื้อ
โอ้ยโอ้ย
อย่าพอตีเลยนี่ อ่า เด็กพี่ยังไงเด็กเนื้อ
ไปจะได้ล่ะ ถือพ่อให้ ฮะ พ่อดุแล้วเป็นไง
ว่า
อือ
ตัว ตัว
ฟึดอ่ะเอ้ย
ตัวเลย
เฮ้ยอ่ะ พูนพูนลูกสาวลูกสาวเฮ็ดหยัง
หยอกดาวนี่แม่มาดิ
เออยั่วเลยล่ะยั่วเลยเออออกมาหาเฮาบ่ได้ดอกยั่วเลยเออยั่วยั่วอยู่หั่นล่ะนั่น เฮ้ย เฮ้ยเออ เฮ้ยอ่ะนี่เต้นใส่เต้นใส่
ไอ้ยังสู้ได้อยู่ ไป
เฮ้ยตั้งบังพองผายล่มกับบังพวงเมีย หืมหืมอืมนั่นนั่นอาสิดึงมือพี่เข้าไป โอ้โห
ยะแอ
เอาพี่ปีผมมา
ยะเอ
เอาพี่ปีผมมา เอ้ย <laughs> เอ๊ะ
ไป เล่นกันหน่อย
เต้วเมียวเต้วเมียว นั่น มันนี่เบิ้งหน้าดาวคือกันเฉียวแห้งแถมมันนี่เบิ้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นจังไดล่ะพี่ปี นั่นนั่น ดาวเมีย
ยิงเด้
บอกพอเลิศมาจัดการเลย
เดี๋ยว เอะไร เนี่ยนี่อะไร
เออ เออนั่น
ตัวไหนดื้อนะน่ะ
นั่น นั่นเอาเอา
เอ้ย
ไอ้เออ โชว์แล้วโชว์แล้วไอ้เฮ้ยผมไม่กลัวครับ ผมเสี่ยดาวสักอย่าง ระวังเด้อพี่ปี
ดาวไปกำมัดไฟเขาไว้ดังนะอ่ะ
<laughs> นั่น
กำมัด
อ่าบัดที่กับอุ้มบุญล่ะบ่เห็นเฮ็ดอันหยอกพี่แห้ง อื
เอ้ย
เดี๋ยวจักมืออยู่สิให้พี่ปีจัดการขึ้น ขึ้นขี้ข้อเลยเนาะพี่ปีเฮา ขึ้นขี้ข้อหมูดาวเลย ค่ะท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผวนพี่ปีไปแล้วเอื้อ ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ เราก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ค่ะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะผู้ชมทุกคนค่ะที่คอยติดตามเราอื้อ มาโดยตลอดค่ะ เออ ไม่ได้แอมดอกเด้ออยู่ไกลปันนี่ เฮ้อด่าเออ เอ้าเอ้า โมโหค่ะหนุนเข้าพี่ปีออกไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ